สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็นี่เป็นการสิ่งที่ท่านจะได้รับชมก็คือจะเป็นการพยากรณ์นะคะเอ่อชาวทั้ง สิบสอง ราศีนะคะในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ซึ่งตั้งแต่ที่ผ่านมาเนาะถ้าเป็นในทางเอ่ออาจารย์โหรเอ่อท่านต่างๆ หรือว่าสินแสท่านอื่นๆนะคะ ในการทำนายเกี่ยวกับเรื่องดวงโหราศาสตร์นะคะ ดวงดาวช่วงนี้มันมีผลกระทบต่อหลากหลายราศีมากๆ ต้องบอกงี้เลยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถามว่ามันส่งผลในเรื่องของเรื่องความรักไหม โดยเฉพาะช่องเราเราเน้นหลักๆเรื่องความรัก แต่ก็มีการงานการเงินด้วยนะ คือส่งผลเยอะเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะมันจะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลย ทั้งราศีหลักๆที่เห็นกันก็มี เมษกับตุล <laughs> ชัดมากเลยนะคะ ทั้งสองราศีนี้นะคะ แต่ว่าตั้งแต่ดาวพระพระราหูย้ายมาเนาะ แต่ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ตั้งแต่ดาวพระราหูย้ายนะคะ แล้วก็มีพระพฤหัสที่ย้ายด้วยดาวใหญ่ๆนะคะ อืม ที่ยกมานะคะ ก็ส่งผลถึงชาวราศีกันเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนิดนิดนึงว่าถ้าเป็นดาวราหูเนี่ย ท่านมาในเป็นเทวีโชคถูกไหม แต่ก็อย่าลืมว่าระวังราหูท่านลองใจด้วยนะ ถ้าเราเป็นคนดีทำดี มันจะเป็นโชคที่ดีมากๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านลองใจเอาเหมือน เอาอะไรมาให้เราลองทดลองอะแต่สุดท้ายระวังแบบเหมือน เหมือนได้แร่มาทีหลังก็ต้องระมัดระวังกันไปอะค่ะ อันนี้มันนี้มันต้องแล้วแต่พื้นดวงชะตานะคะ แต่เป็นว่าในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยที่แป้งทำนายมาโดยคร่าวๆเนี่ย ดวงความรักก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะคะ แต่ถ้าใครถามถึงเรื่องคนรักเก่าหรือว่าคนใหม่ๆที่จะเข้ามามีเหมือนกันนะ มีหลายๆราศีเลย กุมอย่างเงี้ยนะคะ แต่ต้องไปดูต้องไปฟังกัน แต่ก็เอาเป็นว่ามันเป็นอะไรที่ มันมีคนหลายประเภทและหลากหลายเข้ามามากในหลายๆราศีที่แป้งทำนายนะคะ ก็ยังไงก็ ก็ไปติดตามรับชมกันเลยแล้วกันเนาะ พูดกันมาเยอะแล้วนะคะ ก็อ่ะโอเค ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อีกนิดนึงนะก็คือว่าถ้าเกิดช่วงนี้ แป้งอาจจะแบบ คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียเสนอมาได้เลย เขียนในคอมคอมเมนต์ได้เลยนะคะนะคะ เผื่อว่าแป้งจะมีไอเดียพาแบบทำคลิปอะไรพิเศษพิเศษมาให้เพื่อนๆนะคะ ขอกันมาได้นะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะ ทีนี้พร้อมกันหรือยัง Are you ready? <laughs> อ๋อ ขี้เล่นเนาะ <laughs> ขี้เล่นเหมือนเดิม ขี้เล่นเหมือนเดิม นะคะ โอเค ก็ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโสดชาวราศีธนูลัคนาธนู ขอดูไพ่พลังงานของคุณค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ คนโสดชาวราศีธนูลัคนาธนู Six of Swords อืม ยังไม่พร้อมหรอกความรักครั้งใหม่เนี่ย จริงๆไม่ได้เปิดใจด้วยซ้ำนะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างคะ บ้างงานสุดๆ ทำแต่งาน สามดาบ อาจจะเพิ่งเสียใจในเรื่องความรักมาในบางคนบางท่าน หรือความสัมพันธ์เรื่องความรักมันยังฝังใจอยู่นะคะ คุณพยายามฮีลตัวเอง แล้วรอพรหมลิขิตที่เป็นความรักของคุณ นะคะ บอกไว้ตรงนี้เลย เนี่ย สามดาบ คู่กับ The Sun มาเลยนะคะ แล้วก็สองถ้วย สถานการณ์ของคุณคือ คุณรอคนที่เป็นพรหมลิขิต Destiny เท่านั้นค่ะ นะคะ ไร้สาระ ความสัมพันธ์ที่ไร้สาระไม่เอาค่ะ ไม่เอาเลย ดูสถานการณ์ปัจจุบันมีใครชอบคุณไหม และมีใครเริ่มเข้ามาอีกหรือเปล่า หรือมีใครที่คุณแอบชอบหรือไม่ Hermit The Star ไม่มีเลย บางท่าน โอ้ยไม่มีเลย ทั้ง Hermit ทั้ง The Star คุณ heal ตัวเองอย่างเดียวค่ะ แล้วเป็นไพ่ Hangman อีกนะ คุณ heal ตัวเองค่ะ คุณ heal ตัวเองกำลังปลอบใจตัวเองอยู่ ยังไม่ชอบใครและยังไม่มีใครมาชอบคุณ คุณอาจจะอยู่ในโหมดเก็บตัวมากนะ ไพ่ Hermit ก็เลยทำให้ทำให้คนไม่เห็นคุณอะว่าคุณอยู่ตรงไหน นะคะ ในช่วงนี้ อืม เอ๊ะแต่ในบางคนบางท่านมีเพศที่สามเข้ามาสนใจในตัวคุณนะ แต่คุณยังไม่รู้ว่าเขาเป็นหรือเปล่าประมาณเนี้ย อืม แต่เขาจะแฝงเข้ามาในทางเพื่อนอะ มาพูด เออ อือฮึอืม อ่ะ แล้วเขาคิดจะทำอะไรไหมอะในกรณีนี้ อ๋อไม่ค่ะ เขารอให้ผมให้ให้สถานการณ์มันพาไป ว่าถ้ามีโอกาสที่คุณจะเปิดใจ หรือเหมือนเขารอดูทีท่าว่าคุณจะชอบเขาได้หรือเปล่ามากกว่า นะคะ เนี่ยไพ่ Wheel of Fortune สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้มิถุนาจะมีใครเข้ามาไหม อืม จริงๆด้วยนะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นคนใกล้ตัว คนอายุมากกว่า คนอายุน้อย ไม่ คนอายุเท่ากันสิ คนอายุเท่ากัน คนอายุน้อยกว่า แต่ตัวคุณอยู่ในสถานะสี่ สี่เหรียญ คุณรักตัวเองอะ judgment อีก คนรักเก่าก็จะกลับมาด้วยนะคะ เอ่อ คนใหม่ที่จะเข้ามาคนอายุเท่ากัน คนใกล้ตัว แล้วก็คนอายุน้อยกว่าจะเจอจากโลกออนไลน์นะคะ หรือว่าคนใน Facebook ที่เคยเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วคนรักเก่าก็จะกลับมา แต่สถานะของคุณคือคุณจะ ไม่สนใจใครทั้งนั้นเลยค่ะ <laughs> Six of Wands เนี่ย ฉันเย่อหยิ่งในความเป็นฉัน นะคะ อืม อย่างที่บอกว่าคุณตัดสินใจที่จะ รอความรักที่เป็นพรหมลิขิตที่ดีของคุณเท่านั้นเลยค่ะ ไม่เอาอีกแล้วความ toxic ต่างๆ อืม ดูคำแนะนำชาวราศีธนูและลัคนาธนูคนโสดค่ะ The Devil ตอนนี้คุณอยู่ในภาวะอารมณ์สองขั้วนะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เนี่ย ภาวะอารมณ์แบบสองขั้วแบบ จะเอายังไงดี ยังอยู่ในภาวะสับสน คุณมีเป้าหมายนะ อ่ะ ใช่ คุณมีเป้าหมายที่คุณอยากจะได้คู่รักที่เป็นคนดีจริงๆ แต่ สภาพสถานการณ์ที่คุณจะเจอ มันจะมีคนเข้ามาไง อาจจะทำให้คุณหวั่นไหวในช่วงหนึ่ง โดยเฉพาะในช่วงวีคที่สี่ แต่วีคที่สามคุณจะแข็งแกร่งมาก จิตใจจะมั่นคงมาก ในช่วงวีคที่สี่นะคะ ที่คุณจะอ่อนไหวลังเลว่าจะเอายังไงดีเหมือนกันนะคะ อืม ก็ต้องระมัดระวังความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะ ว่ามันยังไง แต่เอาจริง ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง สุดท้ายแล้วการตัดสินใจนั้นคือการตัดสินใจของคุณ แต่เอาเป็นว่า เมื่อคุณตัดสินใจแล้วคุณต้องยอมรับกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแค่นั้นเองเลยค่ะ นี่คือเนี่ยคือคัมภีร์ชีวิตเลย มีรักก็ต้องมีทุกข์ หรือ เราเกิดเป็นมนุษย์เราต้องใช้ชีวิต การใช้ชีวิต ก็ต้องมีอุปสรรคนะคะ อืม ฉะนั้นเราถ้าเราคือเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วอ่ะ เกิดมนุษย์มีหน้าที่เกิดมาเพื่อดำรงสืบพันธุ์ใช้ชีวิตอ่ะง่ายๆเลยนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องใช้ชีวิตตาม ความเป็นมนุษย์ ไม่งั้นเราคงต้อง ไม่งั้นถ้าเกิดเราไม่อยากเป็นแบบนี้เราก็ต้องไปเกิดเป็น เทวดาลูกเทวดาที่อ่ะเขาจะมีหน้าที่แค่ตรงนั้น แต่เรื่องความรักหรือเรื่องอะไรต่างๆ คือไม่ยุ่งเพราะเขาต้องบำเพ็ญภาวนาบำเพ็ญศีลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม อ่ะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูคนโสดค่ะ สถานะไม่ชัดเจน ชาวราศีธนู Sagittarius นะคะ เป็นยังไงบ้างขอพลังงาน Energy ของคุณหนึ่งใบค่ะ The Devil พลังงานของคุณเป็นไพ่ Devil อืม มันเป็นพลังงานของความสับสนเหมือนกันนะคะ มันมี passion ดึงดูดกับเขามากเลย แต่เหมือนรู้ทั้งรู้ว่ามันต้องมีการแข่งขันในความสัมพันธ์นี้ หรือรู้อยู่แล้วมันต้องเหนื่อยแน่นอนเลย รู้อยู่แล้วว่า เอ๊ะ มันมีอะไรบางอย่างที่เข้ากันไม่ได้ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณคืออะไรจ๊ะ สถานะไม่ชัดเจน เคยอยากจะ move on กับความสัมพันธ์นี้หลายครั้งแล้วค่ะ คนคนนี้แปลกมากเลย เหมือนพอคุณเริ่มเข้าใกล้เขาอะ เริ่มเข้าใกล้เขาอะ เขาจะปลีกตัวออกมา คือพอคุณเดินหน้าไปก้าวหนึ่ง เขาจะถอยหลังไปก้าวหนึ่ง อยู่อย่างเงี้ยตลอดเลย นะคะ พอคุณถอยหลัง เขาก็จะเดินมาหาคุณก้าวหนึ่ง อยู่แบบนี้เรื่อยๆ จนทำให้คุณเหมือน move on อยู่เป็นวงกลมอะ The Sun กับ Wheel of Fortune คือ Temperance เขาเป็นคนเหมือนกำหนดชะตาความสัมพันธ์นี้เลย และในทุกๆครั้งที่เขากลับมาคุณก็ดีใจแล้วก็ให้อภัยเขาบางท่านคุยกับชาวราศีธนูด้วยกัน คุณก็ให้อภัยเขาแบบง่ายๆ คุณก็รู้สึกว่าทำไมฉันให้อภัยง่ายขนาดนี้ บางที เงียบไปแล้วกลับมา หรือว่าหายไปอะค่ะ สักพักหนึ่งแล้วกลับมาเนี่ย ตัวคุณเองก็รู้สึกว่าอ้าว อยู่ๆฉันกับเขา ฉันก็หายโกรธเขาไปแล้ว แล้วก็ให้อภัยเขา แล้วก็ให้เขากลับเข้ามาในชีวิตของฉันอีกครั้งเหมือนเดิมนะคะ อืม อ่ะ ต่อ คือความสัมพันธ์ของพวกคุณมันคือ Wheel of Fortune ด้วยนะ สรุปเลยอะ Wheel of Fortune คือการหมุนไปตรงหมุนไปตามกงล้อของโชคชะตา คุณเองก็ไม่ได้แบบจะฝืนอะไรมันนะคะ อาจจะมีฝืนบ้างกับการที่อยากออกมา แต่ฝืนไม่ไหวจริงๆ เพราะดวงชะตาก็พาคุณกลับเข้าไปอีกแล้วเหมือนเดิมนะคะ อืม อ่ะ ต่อ เขาคิดยังไงกับคุณคะ คนคนนี้ ชาวราศีธนู ลัคนาธนู สถานะไม่ชัดเจน คนคนนี้คิดยังไงกับคุณคะ ตัวเขาเอง <coughs> The Star ท่านคือชาวราศีกุม เขาเองคิดยังไง ทุกๆครั้งที่ เขาเงียบหรือทุกๆครั้งที่เขาทำอะไรให้คุณไม่พอใจ เขาเองก็อยากแก้ไขปรับปรุงนะ อันนี้ ความรู้สึกของเขา เขาชอบคุณรักคุณหรือเปล่า รู้สึกดีกับคุณหรือเปล่า แปด ไม้เท้า ถ้าเขาชอบเขาจะบอกคุณตรงๆเลย ถ้าเขาตอนนั้นเขารู้สึกดีกับคุณเขาจะบอกคุณตรงๆเลยนะ ตอนนั้นโมเมนต์นั้น คิดถึง การทักมาหาของเขาคือการคิดถึง นั่นคือ นั่นคือสิ่งที่ตรงไปตรงมาสำหรับเขาที่สุด อืม ทุกครั้งที่เขาอาจจะหายไป ที่เขากลับมา เขาไม่เคยลืมคุณเลยนะ นี่ไงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขากลับมาหาคุณทุกครั้ง แล้วเขาอยากพัฒนาต่อไหมดู เขาอยากพัฒนาต่อไหม ทำไมเป็นไพ่ใบนี้ เขาอยากพัฒนาต่อเหมือนกัน แต่เขาอยากจะพัฒนาต่อแบบความสัมพันธ์ที่เป็นแบบเพื่อนไปก่อน เขาไม่อยากหลอกลวงคุณ บางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภ ทำไมถึงไม่อยากหลอกลวง มีอะไรปิดบังหรือจ๊ะ Five of Pentacles อืม King of Swords มีใครอยู่ในใจเหรอจ๊ะ ดูสิจ๊ะ Page of Cups อืม เคยมีแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ ไม่ได้มีใครอยู่ในใจแล้วนะ คือเหมือนทุกๆครั้งเวลาเขาจะก้าวข้ามผ่านการคบกับใครคนหนึ่งทีไรอะ คนคนนี้มีปมเรื่องความรักเรื่องนึงเสมอค่ะ ติดอยู่ในใจของเขา เขากำลังแกะมันออกไปอยู่นะคะ ปมนั้นคือ เขาเคยดีมากกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา สุดท้ายดีไปไม่ได้อะไร ได้แต่เรื่องไม่ดีกลับมา หรือเขาอาจจะเป็นคนที่แบบไปดูหมอดูแล้วก็แบบ ถ้าคุณรักใครมากจะไม่สมหวังไอ้อย่างนี้หรือเปล่า อ่า ตอนนั้นอันละไว้ในฐานที่เข้าใจ แต่เอาเป็นว่าเขาเคยมีปมที่ว่า ผมหรือฉัน เคยรักใครมาก เคยดีกับใคร คือความรักของเขาอะร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ถึงขั้นแตน ถึงขั้น ถึงขั้นตายแทนใครได้มาเลยนะเนี่ย เออ เขาเคยถึงขนาดนั้นมาแล้ว แล้วพอคราวนี้ สิ่งเหล่านี้มันเกาะ พอมันเสียใจใช่ป่ะ มันล้มคลืนไปเลย แล้วมันสัญชาตญาณของความเป็นมนุษย์นะ อันนี้พูดทางกายภาพนะ ทางสมองนะ ทางลักษณะวิสัยทางสมองต่างๆนะ มนุษย์เรานะคะ เมื่อ เมื่อใดก็ตามที่เราสุดทำอะไรสุด แล้วเกิดผิดหวังอะ มนุษย์เราจะมีสัญชาตญาณในการรักตัวเองนะคะ โผล่ขึ้นมาเลย จะรีบสร้างกำแพงขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัว ทั้งๆที่เราอาจจะแบบบอกคนอื่นว่า ฉันก็สบายนะ ฉันก็โอเพน ฉันก็เปิด ไม่ค่ะ เมื่อวันใดวันหนึ่งที่คุณเจอเรื่องที่กระทบจิตใจเป็นเรื่องคล้ายเดิมอะ สัญชาตญาณนั้นจะกลับออกมา เป็นกำแพงปิดกั้นความรู้สึกของคุณทันที อ่ะ อันนี้แป้งพูดตรงๆเลยนะคะ ซึ่ง <coughs> มัน มันเป็นอย่างนี้ ความรู้สึกของเขา อือฮึ คือ แป้งเองอ่ะเป็นนักพยากรณ์ที่ดูไพ่ด้วย แล้วก็จะศึกษาในเรื่องศาสตร์ของความรู้สึกนึกคิดของคน หรือมีความทางด้านไปเรียนทางด้านจิตวิทยามาเพิ่ม เพื่อมาเอา adapt มาใช้ แต่การทำนายก็คือทำนายเหตุการณ์เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ ไม่ได้ทำนายด้วยจิตวิทยาหรือพูดเปล่าๆนะคะ มันมีเรื่องของศาสตร์หรือเซนส์เข้ามาด้วย แต่สิ่งเหล่านี้ที่เรียนมาก็คือมันจะเอามา adapt ใช้ถึงความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์คนนั้น สามารถดูได้ถึงโรคภัยที่เขาเป็น แล้วเขาเป็นซึมเศร้าหรือเปล่า หรือว่ายังไงอย่างนี้ด้วยนะ <coughs> ก็ต้องอยู่ที่การฝึกฝนด้วยนะคะ แต่แป้งไม่ได้เอาใช้ทั้งหมดอย่างที่บอกนะคะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ <coughs> อ่ะ ทีนี้ขอดู message ที่เขาอยากจะบอกคุณ message ที่เขาอยากจะบอกคุณหนึ่งประโยค จัดไป จัดไป <laughs> อะไรจัดไป Page of Wands นะคะ Page of Wands เด็กถือไม้เท้า เขาอยากให้ความสัมพันธ์ที่คุณมีกับเขา เป็นเหมือนความสัมพันธ์แบบเด็กคบกัน อาจจะงงอะไรอะหมอเด็กคบกัน เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ เคยคบกับใครตอนเด็กไหม ตอนเด็กอะ ตอนเด็กๆใสๆเลยอะ เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นอะ เขาต้องการความสัมพันธ์แบบนั้นอะ เขาต้องไม่ เขาไม่อยากต้อง เขาไม่อยากได้ความสัมพันธ์ที่ประดิษฐ์ เพราะการที่ใครคนนึงประดิษฐ์ความสัมพันธ์อะ นี่แหละ มันเป็นสิ่งไปกระตุ้น ไปเล้า ทำให้เกิดจิตใต้สำนึกเก่าๆ ที่เป็นแผลในใจเขามันผุดขึ้นมาอีกอะ อ่ะ เข้าใจใช่ไหม เข้าใจที่หมอพูดใช่ไหม หมอพูดอะไรวะ เออ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ Justice บางท่านคุยกับชาวราศีตุลนะคะ Ace of Wands นะคะ แล้วก็สามดาบ Oh my god The High Priestess Four of Cups Justice ใครเป็นคนทำ Seven of Cups โอเค คุณมีแนวโน้มจะทะเลาะกันในเรื่องของมีตัวเลือกใหม่เข้ามานะคะ มีแนวโน้มทะเลาะกัน คือเหมือนคุณอาจจะไปเห็นอะไรบางอย่างในโซเชียลหรือเห็นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขา หรือว่าเขามีการพูดจาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ถ้าเกิดอยากจะ ฉันก็ ฉันก็ไม่ได้พร้อมอะไรเท่าไหร่ ถ้าอยากจะลองคุยกับคนใหม่ก็คุยได้นะ อ่ะ อย่างเงี้ยอยู่ๆเขามาพิพากษาความรู้สึกคุณอะ Justice อะนะคะ หรือว่าคุณไปเห็นว่าเขามีคนอื่นเหมือนเข้ามาคุยกับเขาอะนะคะ แล้วมันก็เป็นเหตุทำให้คุณเสียใจสามดาบ มีปัญหากันต่างฝ่ายต่างเงียบ และความสัมพันธ์นี้ก็ drop ลง ยังจะไม่มี relationship เกิดขึ้น ยังไม่มี long term relationship เกิดขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ แล้วเขาจะทำยังไงหลังจากนั้นพอ drop กันลงไปละความสัมพันธ์ เขาได้แต่ยืนดูความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไม่ได้ลุกขึ้นมาทำอะไรเลย แล้วคุณล่ะทำอะไรไหม Three of Cups คุณเองสามถ้วย คุณเองน่าจะมีการเข้ามาพูดจากับเขาอยู่บ้าง แต่ลักษณะของคุณคือพูดแบบเป็นเพื่อนเลย คุณจะเปลี่ยนแนวในการบทสนทนาของคุณจะเปลี่ยนไปในลักษณะรูปแบบเป็นเพื่อนเลยนะคะ อืม เขาไม่คิดทำอะไรเลยเหรอ อีกใบหนึ่งอะ Three of Pentacles เขาได้แต่นิ่งเฉยหยุดดูอะให้โชคชะตามันเป็นตัวนำพาไปอย่างเดียวเลยอะคนเนี้ย อืม อือหือ อืม เออ โอเค จริงๆในทางต่างประเทศอะมันมีนะคะ สำหรับคนที่เคย ที่เป็นโรคเกี่ยวกับกลัวความรัก ซึ่งแป้งจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้ละ อะไรนะ เออ นั่นแหละค่ะ คือมันมีโรคเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เหมือนกัน ซึ่งเป็นโรคทาง ทาง ทางจิตเภทอะนะคะ แต่คุณจิตเวช เอ๊ะ ไม่เอาสิว่ะ เราอย่าไปว่าเขา จริงๆการไปหา เอ่อ การไปหาหมอจิต การไปหาจิตแพทย์เนี่ย เป็นเรื่องไม่ผิดนะ ในเมืองนอกอะ เป็นอะไรที่เปิดนะคะ ซึ่งเมืองไทยก็มีกันเยอะ แป้งจะบอกเลยว่าเมืองไทยก็มีกันเยอะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีปัญหาทางด้านนี้ด้วย ความรู้สึกของเขาด้วยนะคะ แล้วก็บางคนน่ะ คนที่คุณคุยเขาอาจจะแสดงออกมาโดยการที่แบบ เวลาเขาเริ่มไม่พอใจกับความสัมพันธ์ที่เข้ามา เขาจะใช้วิธีในการไปคุยกับคนอื่นเลยนะคะ แต่พอคุยได้แป๊บเดียวก็กลับมาอยู่ในโหมดของตัวเองอีกแล้วเหมือนเดิมนะคะ อืม คือเรื่องพวกนี้มันมีอยู่จริงนะคะ ถ้าคุณบอกว่าโอ๊ยสิ่งเหล่านี้มันจะมีจริงเหรอ ปล่อยได้ชิล ไม่หรอกค่ะ สิ่งเหล่านี้มันจะถูกซ่อนในจิตใต้สำนึกของมนุษย์ทุกคน เวลาเราทำงานเกิดความเครียดถูกไหม หรือว่าไปอะอย่างพิธีกรข่าว หรือว่าใครที่ทำงานอะอย่างหมอดู อะไรอย่างเงี้ย อย่างจิตแพทย์เงี้ย เขาก็ต้องมีวิธีการในการปลดปล่อย ปลดปล่อย พูดคุยกับใครสักคนหนึ่งนะคะ เป็นการปลดปล่อยเพื่อที่ให้สิ่งเหล่านั้นมันมันหายออกไปจากจากความรู้สึกของตัวเองนะคะ อืม ซึ่งมันจะต้องทำอ่ะ อือฮึ ถ้าคุณ เดี๋ยวดูคำแนะนำดีกว่าว่าไพ่จะบอกอย่างนี้ตามที่แป้งพูดหรือเปล่า Four of Pentacles อืมไพ่บอกแนะนำเลยสี่เหรียญคุณต้องรักตัวเองอยู่บนพื้นฐานการรักตัวเองกับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าอย่างที่บอกเขาเองจะไม่มี reaction อะไร คือเหมือนคุณถ้าสมมตินะคุณคบกับคนที่ป่วย ถ้าคุณป่วยตามเขาความสัมพันธ์มันไม่มีทางไปได้ค่ะ ล่มทั้งคู่เผลอๆคุณได้โรคมาอีก หรือว่า คุณกลับแย่ลงไปอีก ความคิดคุณเปลี่ยนอาจจะเป็นคนที่ มีความคิดมี mindset เป็น positive thinking สุดท้ายกลายเป็น negative ขึ้นมาก็ได้ อย่าอย่าทำอย่างนั้นนะคะ อย่าเอาใครคนหนึ่งเข้ามาทำให้เราเปลี่ยนไปขนาดนั้น อืม อืม โอเค ประมาณนี้เลยค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ก็ สถานะไม่ชัดเจนค่ะ คนมีคู่ชาวราศีธนูลัคนาธนูขอไพ่พลังงานของคุณค่ะ Seven of Wands <laughs> เหมือนมีมีคนนึงพูดพูดพูดอยู่อะแต่อีกฝั่ง ignore พลังงานเป็นอย่างเงี้ยเหมือนพูดอยู่คนเดียวอะมันเป็นความรู้สึก โมโหนะ เป็นอารมณ์ที่แบบเหนื่อยอะ อืม หรือบางทีคุณเงียบเขาพูดพูดพูดอยู่คนเดียว <laughs> สถานการณ์ความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะเนี่ย <laughs> อืม The World บางท่านอาจจะเกิดชาวต่างชาติ หรือว่าตอนนี้ โอเค ชัดเจนมากๆ คนมีแฟนคะสถานการณ์ของคุณอาจจะแบบช่วงนี้คุณกับเขาต้องห่างกัน เขาอาจจะต้องไปทำงานหรือมีโปรเจกต์ใหม่ อาจจะมีการเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็มีเหตุที่ทำให้คุณทั้งสองคนมีปัญหาทะเลาะกันนะคะ ผิดใจกัน สามดาบคือเรื่องอะไรบ้าง ขอสามเรื่องสามใบจ้ะ เขาบ้างานเกินไปค่ะ แล้วก็มีตัวละครใหม่เข้ามาเพิ่มค่ะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า นะคะ เข้ามาหาเขา นะคะ มันเลยทำให้พวกคุณเป็นเหตุทะเลาะกัน ทะเลาะกันได้ นะคะ หรือเขาแอบไปมีคนอื่นอะที่เป็นคนอายุน้อยกว่า ความสัมพันธ์ของพวกคุณก็เลยนิ่งๆเฉยๆ เหมือนคุณรอดูอะว่ามันจะเป็นยังไงเกิดขึ้นประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นดวงทั่วไปนะ อ่ะ ต่อ เขาคิดยังไงกับคุณชาวราศีธนูลัคนาธนู เขาคิดยังไงกับเด็กคนนั้น หรือคิดยังไงคนนั้นน่ะ ต้องเรียกว่าคนนั้น เขามีลักษณะท่าทางเป็นเด็ก ถ้าไม่ใช่เด็กอ่ะ เป็นมีความสดใสอะนะคะ เขาคิดยังไงกับคนนั้นน่ะ เข้าใจแล้ว ชัดเจนมาก เอากับคุณก่อน เอาความรู้สึกที่เขามีต่อคุณก่อนนะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ คุณคือที่รักของเขา คุณคือภรรยา คุณคือแฟน คุณคือสามี คุณคือแฟนอ่ะ คุณคือแฟนยังไงเขาก็ เขาก็คบกับคุณแน่นอน ไม่ทิ้งคุณ นะคะ แล้วก็เขาอยากจะบอกเหมือนกับที่ผ่านมาเหมือนคุณขาด passion กันไปอ่ะ เบื่อ เบื่อ เขาเบื่อหลายๆอย่าง มันเลยทำให้เขาต้องไปคุยกับคนอื่น แล้วถามว่าเมื่อกี้เขา เขาคิดยังไงกับคนใหม่ คนนั้นที่เข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ของพวกคุณ พอเขาคุยกับคนนั้นเขารู้สึกว่ามันถูกคอ แต่เขาก็คิดเอาไว้แล้วว่าเขาก็จะแค่คุย แค่ความสัมพันธ์ก็จะหยุดไว้แค่นั้น จะเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกดีต่อกัน แต่ไม่ผูกมัดนะคะ อืม นี่คือสิ่งที่เขาคิดเอาไว้แล้ว กับความสัมพันธ์ตรงนี้ เขาแค่รู้สึกว่าอยากต้องการคนนั้นไว้เพื่อความสบายใจแค่นั้นเองนะคะ เขามีเมสเสจอะไรที่อยากจะบอกคุณ มีอะไรพูดกันสิ แปดไม้เท้าค่ะ เขาอยากให้คุณพูด มีอะไรพูด อ่ะ ถ้าเกิดคุณพูดแล้วเขาจะยอมรับไหมล่ะ หรือว่าเขาจะคิดยังไง โอเค เขาจะตอบคุณในทุกๆเรื่องค่ะ เขาจะบอกเหตุผล เหมือนตอนนี้เขาเตรียมรอที่จะบอกเลย ว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมเขาถึงเปลี่ยนไป เขาจะบอกให้ทุกเรื่องเลย เขาจะบอกทุกอย่างว่าเป็นเหตุผลเป็นเพราะอะไร คุณก็ต้องเตรียมรอรับฟังสิ่งที่เขาจะพูดนะคะ แบบมีสตินะ อืม ว่าเขา เขา เขา อย่างที่บอกว่าเขาต้องการคุณอยู่แล้ว คุณคือแฟนของเขานะคะ แต่เพียงแค่ว่าเขาเตรียมตัวอยากจะพูด อยากจะเผยทุกอย่างว่าคุณเป็นอย่างนี้นะ คุณเป็นอย่างนี้ แล้วเลยทำให้ฉันเป็นอย่างนี้ ทำให้ผมเป็นแบบนี้นะคะ อืม แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูคนมีคู่ค่ะ Ace of Pentacles คุณจะมีการพูดจากันค่ะ ทั้งเหตุผล ทั้งหลักการ ทั้งเรื่องของจิตใจ สลับกันไป และสุดท้ายแล้วพวกคุณจะกลับมาเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ บางคนคบกันต่างคนต่างเคย support อนาคตของกันและกัน เขาจะบอกคุณเลยว่า งี้เขาก็เลือกคุณ คุณคืออนาคตของเขา แล้วเขาก็จะพูดถึงความรู้สึกอันลึกของคุณ อันลึกที่เขามีให้คุณ มันจะเป็น moment ที่เหมือนคุยกันนั่งร้องไห้กันไปด้วยเลยกับสิ่งที่ผ่านมา คุณจะพบข้อผิดพลาดของตัวเองเลยว่าฉัน ฉันผิดพลาดตรงไหน ทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ เขาเองก็จะพบข้อผิดพลาดของเขาผิดพลาดตรงไหนแล้วเป็นไปกันอย่างนี้ แล้วสุดท้ายไพ่ออกมาเป็น Ten of Pentacles ความสัมพันธ์ของพวกคุณจะกลับมามั่นคงและเป็นปึกแผ่นกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่ะทีนี้ถามให้แล้วเรื่องของคนที่เข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อล่ะ เขาจะไปไหม เขาจะยืนมองดูอยู่ห่างๆค่ะ แล้วเขาจะไปไหมอ่ะ เขา เขา เขาก็จะนิ่งเฉยค่ะ นิ่งอยู่แบบนั้นอะ ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน เขาก็ทำอะไรไม่ได้ บท บทเหมือนกับแบบว่าก็ไม่ได้ไป แต่ก็อยู่กับที่ อยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมอะ ยังอยู่ตรงนั้นที่เดิมอะนะคะ ประมาณนี้นะ ทีนี้มาดู เอ่อ คำแนะนำให้กับชาวราศีธนู ลัคนาธนู คนมีคู่ ไพ่อยากแนะนำอะไร Nine of Cups อืม อัศวิน ถือ ถ้วย บางคนคุณ เอ่อ พูดไงดีนะ ไพ่แนะนำว่าคุณต้องเติม passion ให้กันนะคะ คนมีคู่ เคยดูรายการชูรักชูรสใช่ปะ <laughs> หมอพูดอะไรวันนี้ โอ้ my god นะคะ สั้นๆอย่างนี้เลยเนาะ เออ บางทีเยาวชนดูอยู่นะคะ แล้วก็ยังไงต่างๆนะคะ เออ แต่หนูเยาวชนก็ต้องดู แต่คงไม่มีใครมา แต่ก็ต้องดู เออ ก็ต้องดูให้ดีนะคะ ดูให้ดีนะลูก มีอะไรสงสัยต้องถามผู้ปกครอง หรือผู้ปกครองมานั่งดูคลิปพี่ด้วยเลยก็ได้นะคะ เพราะมันใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและ เอ่อ จะบอกว่ามันเป็นดวงทั่วไปนะคะ ไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้คนมีคู่ชาวราศีธนูลัคนาธนูจ้า การงานชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ การงานชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ อืม ใครกำลังที่คิดจะหางานใหม่ดูแล้วยังจะไม่ได้นะคะ ยังต้องอยู่ตรงนี้ต่อไป ใครกำลังที่แบบออกจากงานมานานแล้วค่ะ อยาก อยากได้งานใหม่ เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ไหมหรอ ก็มีอยู่นะคะ มี มีอยู่แต่ว่าอาจจะเป็นงานที่ ไม่ตรงใจ ไม่ค่อยตรงใจสักเท่าไหร่ ตอนนี้ใครมีปัญหากับงาน กับคนทำที่ทำงาน กับหัวหน้า กับผู้ใหญ่ กับเพื่อนที่ทำงาน คุณต้องนิ่งเงียบ นิ่งเฉยอย่างเดียว แล้วสุดท้ายถ้าคุณเป็นคนดีจริง ความจริงเหล่านั้นจะเปิดเผยมาช่วยเหลือคุณเองค่ะ ศัตรูจะแพ้ภัยตัวเองไปเอง อืม Three of Pentacles คือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการออกแบบดีไซน์ จะเป็นอะไรที่โดดเด่นมากๆในช่วงนี้ค่ะ ทางงานธนาคาร งานการเงินดีนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ เจ้าของกิจการก็ดี ช่วงนี้ใครอยากจะกู้เงินเพื่อต่อยอดธุรกิจก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ สามารถต่อยอดธุรกิจไปในทิศทางที่ดีได้นะคะ อืม อ่ะ เรื่องการเงินของคุณค่ะ การเงินค่ะ ภาระหน้าที่เยอะมาก เงินมีเข้ามาจริง แต่จ่ายเยอะมาก ก่อนหน้านี้ใครเคยโดนโกงเงินหรือเปล่า ถามว่าถ้า ถ้าคุณโดนโกงเงินไป แล้วมันจะเป็นยังไงหมอจะได้คืนไหม ได้คืนแน่นอนค่ะ ความยุติธรรมจะมาหาคุณ The Sun นะคะ แต่คุณต้องสู้กันสักหน่อย สู้กันสักตั้ง สู้กันสักตั้งนะคะ สู้กันตั้งหนึ่งเลยนะคะ ใครที่รอเงินอยู่ที่บอกว่าโดนโกงไปหรือว่ารอเงินอะไรต่างๆ คนยืมหรือรอเงินอะไรที่เป็นแบบหนี้ต่างๆ ที่แบบคิดว่าจะจะสูญแล้วว่าหมอไม่ค่ะ The Sun มาบอกว่า The Sun มาบอกว่าเนี่ยนะคะ ยังไงความยุติธรรมจะวิ่งเข้ามาหาคุณเอง นะคะ จะมีคนช่วยเป็นผู้หญิงนะคะ อายุมากกว่านะคะ ช่วยให้เรื่องทุกอย่างมันจะสำเร็จไปด้วยดี หรือคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าคุณนะคะ หน้าที่การงานสูงกว่าคุณ ภาระค่าใช้จ่ายยังมีอยู่เรื่อยๆ มีงานมีเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ อือฮึใครมีเกณฑ์ที่จะทำศัลยกรรม เป็นช่วงที่ดีเหมือนกันนะในเดือนนี้นะ ชาวราศีมิชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ เออเพราะว่ามันมีเกณฑ์เจ็บป่วย การไปทำ ศัลยกรรมก็เหมือนการเป็นก้าวเข้าก้าวข้ามเข้าโรงพยาบาลเหมือนกันนะเนี่ย แต่อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งฟันธงนะ ใจเย็นนะ เพราะว่ามันเป็นดวงทั่วไปนะคะ มันไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เรื่องนี้ อืม อ่ะ ทีนี้ โชคลาภไม่มีค่ะ อืม การเงินก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ปิงปิงคิดถึงทุกคนนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน โชคดี สวัสดีค่ะ